สบายดีพี่น้องสบายดีสุกูสุคนพบพ่อกับซองไขยลาคือเก่าพี่น้องสบายดีเอฟซที่หักแพงที่แนะนำการรักษาตัวที่เป็นห่วงกปนใยเคยลาเนาะเมื่อนี้กับพื้นแล้วพี่น้องหลังจากวันนี้นักนวันนี้ไปหาหโมเตตีสาม ใส่น้ำเกลืออีกซองปลกฉีดยาอีกซองเข็มกินยาอีกอลายพี่น้องวันนี้ลูกบ่ได้แทบชีอยาวาออน้ำไพยเลยอ่อนเพียบแต่ตื่นมาเสามื้อนี้รู้สึกวอาการจะคของดีขึ้นเลยวันนี้สาเหตุยีติเมื่อยกับเพราะว่าห้าพี่น้องเยเคยหลาเป็นคนที่คันบอสบายน้อยหนึ่งเลยหู้ตัวไว้ตัวเองบอส่สบายเลย น้อยนึ่งเลยโหลดต่อไปตรงนักเพราะว่าห้าอ้วกเป็นคนที่อ้วกมิดเลือดขาวลายพี่เนอ้องมอผลว่ามิดเลือดขาวลายเลยอ้วกลดว่าชั้นไปเป็นกห็าหากรดคนเป็นบสบายนะเต็มมันนี้กัอาการก็ดีขึ้นแน่เนอะเพราะว่าตื่นขึ้นมากก็รู้สึกโตว่บไข้ขึ้นประมาณจากัก แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นดีขึ้นแน่เนาะนแสดงว่าเ้าบริเป็ี่ยนโควิดแล้วแหละอาการขึ้นอาการดีกันเลยสุดมือหนึ่งมือที่สองนะเจ็บข้อเจ็บข้อมือที่สองกับบริกินยาบริย,ยางเนาะตื่นมือว่านมานีไหวเจ็บข้อแห้งลงไปหาหมอในชุกศลาเอายามากินบอดีขึ้นเลย เออบ่แม่น้ำมือก้อนอนะั่นแหละเนาะลงไปเอามานะแล้วก็บอดีขึ้นลงไปเอาตอนค่ำบอดีขึ้นตื่นเงินเสาร์มาแล้วก็ไปหาบ่าแม่มนเงินเสาร์ตีสามเนาะตีสามมาก็เลยไปหาหมออยู่เมืองแล้วก็มาแล้วก็กับพท่านได้ดีหรอกไปไปเลยชักยาสองเข็มเขาน้ำเกลืออันหนึ่งก่อนมายัางรู้สึกบอดีก็เลยให้หมอ เห็นแม่น้องอตตีเนาะ่นก็เป็น,ปนมอเดยให้พเ่นมาใส่น้ำเกลือให้อีกถุงหนึ่งตื่นมามวันนี้อาการเลยสึ่ว่าดีขึ้นดีขึ้นลายเนาะประมาณแปดสิบเกาสิบเปอร์เซ็นนี่แหละก็ต้องขอบใจเอซสุขุสุคนที่แนะนำเนาะพราแม่พี่น้องป้าลุงที่แนะนำให้เห็ดนันน,นี่เนาะคอมเมนต์เขาก็อ่านทุกคอมเมนต์ กดห Salvador, ัวใจให้เต็มบุคคลพี่น้องเพราะว่าต้องการพักผอนวันนี้เราก็าจังสิมันไล่ตอบคอมเมนต์เนาะวันนี้ต้องการพักผอนไปว่าวยังกะว่าน้ำข้าเจ้าลำละข้ามสองขั้นก็ขอบใจขอบใจเอ้ยไอ้น้องเนาะที่มาเยี่ยมแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนาะพ่อแม่เพิ่นก็มาเยี่ยมแล้วก็เอ้ยไอ้น้องสุขุสุขคนที่มาเยี่ยมเนาะหลายผู้หลายคน บางคนก็นอนรับบางคนกับว่าวน้ำก็ต้องขอบใจเนาะแต่ก็จะถทอสากันบางคนก็ว่าวอยู่ั้งกด้ยินเสียงอยู่แต่ว่ามือตาบขึ้นเว่าวบอออกอย่างนี้แต่เขาจะวา่าวเคยละเคยละจื้อ,อยู่เสียงพี่น้องลร้คนอาลีวันจื้เสียงอยู่แต่ว่าวานำ้ำบ่ได้เมื่อยแหงว,าว้าน้ำบ่ได้เลยต้องขอโทษขอไฟนำ้ำ ไอ้ไอ้น้องที่มาเยี่ยมเมื่บ้านนี่นำเเว่นำปลาได้เมื่อยเบาได้ลำละข้ามสองข้ามบางคนก็บเบาน่นำปลาได้จะกข้ามเลยก็ต้องขอโทษน้ำพ่นลายๆเนาะเมื่อหนีอาการไข้รา,าก็ดีขึ้นแล้วเจ็บข้อกัดหายไปประมาณเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะยังรู้สึกอยู่น้อยนึงการที่มันตุบป,ปั๊บแห้ง ัน,นันกับว่แมนที่เนาะยังรู้สึกอยู่น้อยหนึง่งเสียงกับวันนี้รู้สึก,กว่าอย่างเหี่ยมเหี่ยมน้อยหนึง่งเป็นยม่มไปเบาเบ่หวานเสียงก็เลยยังเหี่ยมเหี่ยมข่าวกับว่านาก็กินกินข่าวได้น้อยเดียวกินข่าวเจ้าก็ก,กินได้เถอะเถอะบ่วงนะรวมกันแล้วกินได้เาอะบ่วง สีขาวถึกย,า,ย,า,ยากินยากินยากระเพาะกินยาแก่กระเพาะเนาะเป็นกระเพาะน้ำกันเป็นเป็นกระเพาะโรดน้องไ่กับโรคกระเพาะนี่ม่มีไผ่บอเป็นเป็นคู่คนจะมาโรคกระเพาะต้องรักษาตัวดีๆกินเข่าให้มันถึงเวลาเนาะ กันไปกินข้าวบัถึกเวลาแล้วโอ้ยกระเพาะถามหาโหลดไว้ปัญญงังก็ต่องขอบใจตัวนแหละเนาะพ่อแม่พี่น้นองเ,นนเดือดซีทีฮักเพลงสุขูสุคนที่แนะนำมาบ่าให้ไปตรวจนั่นไปนั่นไปนี่เขาก็ไปตรวจมาแล้ววนัน มอพินว่ามอพินก็ว่าบริได้เปลี่ยนยางเนาะเป็น่ยนไปโลกระฟองครับยังอยักห้าเจ็บเป็นไข่เป็นยางธรรมดาก็ได้มีโควิดพี่น้องยังปลอดภัยอยู่เนาะยังปลอดภัยจากโควิดอยู่สิ่งที่เฮาบอกอยากเป็นเฮากับบอกเป็นพี่น้องเลยยังปลอดภัยอยู่ไปใส่มาใส่กับใครก็คือกันเนาะต้องรักษาตัวเองโซมแมทใส่ผ้าปิดปากป้องกันดีๆทางที่ดีนำวัวไปดีกว่าเนาะ พะห้ากับบ่โห่ว่าเขาเป็นบ่หรือห้ากับบ่ฮู่ว่าห้าเป็นบ่เพราะฉะนั้นอยู่ฮือนดีที่สุดนอกจากว่าไปทํางานเพราะว่าทํางานเห้ีกเลี่ยงบ่ได้เด้การหฮา่ไปเฮากับ่มีเงินมาซื้อข่าซื้อนําบ่มีเงินใสเงินจ่ายเพราะฉะนั้นทางที่ดีไปแต่ทางานข่าวนําก็ซื้อมากินอยู่ฮือนแต่ถ้าสมมติว่าทกแกเจหยุดให้ก็ อขอ่าวปลาหันเถียงมาตุนไว้อยู่งานอยู่ห,อห้องเฮาดีกว่าพี่น้องเลยจังปลอดภัยจากพัญาติพัญาติโควิดยโรคโควิดเนาะเพราะว่าโรคอื่นนี่บ่เป็นอย่างเพราะว่าบ่เป็นอย่างไหนกันบ่แม่นโรคประจำตัวเฮาเน,น่ะมันบติดนี่เนาะสมมติเป็นโรคอื่นกัหมูเพื่อนเปลียนหรือว่าใคเป็ีเยนทไปเยี่ยมพยายามอยู่โรงพยาบาลกันสมมติว่าบ่มีโรคโควิดนะ เทากับบริติดมาอน,นามบาุญาตแต่อันนี้ถึงเทาบริติดมาแต่หมูติดเอาไปเทากับติดเพราะฉะนั้นอยู่ห้องอยู่ห้องดีที่สุดเนาะอยู่ห้องอยู่บ้านอยู่เงินเขาดีที่สุดแต่คันอยู่บ้านเท่าน่ยมรับช่วงนี้งานลายอะไรมืนน่อกี้มีงานงานบุญแล้วก็ มื่ออื่นงานบุญอ้ยงานบุญเล่นติดเลยเมื่อวันที่ชิมหาอะเป็นงานแต่งเนาะงานแต่งน้องสาวลาก็ถือบัตรเชิญกสส็สงสสยสีได้ไปนะแล้วเพราะว่าตอนงานแต่งเขากะเห็นบัตรเชิญก็ไปส่งให้เขาเลยคนหูวจักกันมูกันบ้านนี้ตือเขาแต่งก็เขาก็เอาบัตรเชิญมาแจกขึ้นก็ต้องได้ไปปฏิเสธไม่ได้พอเจ้าไป ไปใส่ให้ขเขาแล้วเนาะใส่กับกองกันเนาะพี่เนาะใส่แมสทำให้ดีที่สุดเนาะอันต่ไปกับเรได้นะตอนโตแปลวะ่าไปมาแล้วมาทีมูสิปฏิเสธมากับเรได้เต่ตางคนต่างรักษาตัวเองให้ดีที่สุดพี่นอ้องเลย แต่ถ้าไฟผูกเป็นมาแล้วก็กับว่าญา,านกับญานอยู่แต่ว่าก็รักษามันก็หายพี่น้องเนาะเพราะว่าเอื่อยเฮาอยู่กรุงเทพเนีเอื่อยทิดเฮานี่แหละเอื่อยเคยหลานี่อยู่กรุงเทพกับลูกลูกเพิ่นน้องก็ได้จากปีประมาณห้าหกปีนี่มาจากสำนองมินีเนี่ยมาจากติดทั้งแม่ทั้งลูกไปรักษาโตประมาณอาทิตย์หนึ่ง กระเศร้าเลยเป็นโควิดเนาะเป็นรักษาตัวอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เศร้าเป่นกติดโควิดทั้งแม่ทั้งลูกเพราะฉะน,นั้นก็มาก็เป็นตยานยู่แต่ว่าคันหฮอรักษาตัวเฮาก็รอดปลอดภัยนะจากโควิดกันเนาะอันนี้ก็คือกัน ไปติดก็ต้องสู้ๆี่นอนเลยต้องรักษาโตตามคำแนะนำของคุณหมอเนาะหมอเพิ่นบอกได้ครับต้องทำตามกฎระเบียบที่เพิ่นบอกคันเฮาอยากเศร้าเนาะคันเฮาฮ็ดตามเฮากับเศร้าคือกานลังคนเขากับรักษาโตอยู่เือนเนาะหมอเขาก็สิแนะนํำบอกว่าเอาเข้าไปเบื่องตาม YouTube ผู้หมอแนะนำใน u t u b e เฮาขันเฮารักษาโตอยู่เือนอยู่ห่องอยู่บานกันเนาะเบิ่งตามหมอหลัก เปิืนตำมอนแนะนำใน y u u t u ข้เจอกับเว้ยมี2ทางหลายการแนะนำของแต่ละมอแต่ละมอมันคล้ายๆกันเลยเนาะของพมันเป็นลูกเดียวกันได้ก็ขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนที่มาเยี่ยมเมื่อวานนี้แล้วก็ขอบใจ FC พ่อแม่พี่น้องที่ให้กำลังใจเคยหลาตลอดมาไปแล้วพี่น้องมาแชร์ประสบการณ์ กันสำนีเนาะพอกัใไม่คลิปนะสบายดี